สวัสดีพสกนิกร ทั้งสามกลีบลำดวน และสลิ่มน้ำเหลือง ทั้งพรรคประชาชน พรรคเพื่อโท พรรคพลังประชาป้อม พรรครวมไทยสร้างตูบ พรรคภูมิใจเสี่ยหนู และพรรคแมงสาบ คลิปนี้ กูนอนไม่หลับ หลังจากอ่านข่าวตราสัญลักษณ์ของออนอนง กูก็คิดได้ว่า คุณหญิงชยุตราก็คลั่งไคล้ตราสัญลักษณ์มาตั้งนานแล้ว ก็เมื่อ10 ปีก่อน คุณหญิงเบลแห่งนครพนม ได้โพสต์รูปแปลกๆเอาไว้ นั่นคือรูปชอช้างกับยอยักษ์ อยู่ใต้มงกุฎแล้วก็เลข5 กูไม่รู้หรอกว่าหญิงเบลจะสื่ออะไร แล้วโพสต์ทำไม รู้แค่ว่า อยากอวดชาวโลก นี่มันภาพ10 ปีก่อนนะพสกนิกร กูก็เพิ่งนึกได้ เลยเอามาลงให้ดู มันอาจเป็นแค่ความฝันของเบล หรือมันอาจเป็นเรื่องจริงมาตั้งนานแล้ว เดือนสิงหาคม 2567 มีข่าวลือข่าวลอยข่าวรั่ว ว่าออนอนงจะได้เข้าสู่ราชสำนักเต็มสูบ กูโคตรเครียด เพราะกูเสือกทำคลิปไว้นานแล้ว เกิดแม่งอยากจะลบอดีตขึ้นมา กูจะไม่ตายเหรอ แต่กูทำตอนที่ออนอนงเป็นสามัญชน คงไม่เป็นไรหรอก ใครมันจะไปคิดล่ะ ว่าจะได้เป็นนายพล ขณะที่เพื่อนรุ่นเดียวกัน บางคนยังเป็นแค่จ่า แต่พอน้องหลินห้อยมีอำนาจวาสนา ก็เหมือนเพื่อนๆจะพากันเลื่อนยศด้วย กูเดานะ ออนอนงรักเพื่อน เลยอาจขอท่านประธานให้เลื่อนยศ อาจสงสารเพื่อน นับว่านางใจดีมาก ซึ่งอันนี้ กูก็เดาอีกละ คุณหญิงเบลนั้น สมัยก่อนเป็นทอม เคยลงรูปนั่งกอดกับแฟน ซึ่งแฟนคนนี้ก็คือครูแป้ง ไม่รู้ได้เสียกันหรือยัง แต่ทอมกับดี้ เขาอาจแค่กอดกัน รักแบบใสๆ ไม่มีสอดใส่ กูมั่นใจมาก เพราะทั้งคู่ไม่มีปลาช่อน และเบล น่าจะเป็นฝ่ายรุก อันนี้ กูหมายถึง เล่นหมากรุกนะจ๊ะ ไอ้คนที่คิดลามก มึงก็เลวแท้ คนที่จะมาเป็นคุณหญิง ต้องมีประวัติขาวสะอาด จะเป็นแบบทองประกายแสดได้ยังไง วังหลวงต้องเช็คอย่างละเอียด ถ้าสมัยฮ่องเต้นะ ในหนังที่กูเคยฟังช่องสปอยหนังมันเล่า มันบอกว่าต้องเช็คเยื่อพรหมจรรย์ด้วย เช็คขนาดหน้าอกต้องเท่ากันไม่ย้อยไม่ยาน น่าจะเผื่อตอนให้นมลูกมั้ง เนี่ย แล้วประเทศเราจะไม่มีการเช็คเลยเหรอ มันต้องมีสิ เห็นด้วยไหมพสกนิกร คลิปนี้ มาสั้นๆนะ แค่มาเล่าตอนนอนไม่หลับ ตอนแรกว่าจะมาเล่าเรื่องหมาหมาเรื่องแมวแมว แต่เอาเรื่องตราชอยอมาแปะดีกว่า ชอก็น่าจะย่อจากชอลิ้วเฮียง ยอก็น่าจะย่อมาจากเซตย่อ โอ้ย ช่วยกูคิดด้วย ว่าจะไปถามไอ้เฟซบุ๊กสยามมุรธาธร แต่แม่งคงโพสต์อวยหญิงเบลอีกไม่นานนี้ เพราะนามสกุลก็เปลี่ยนแล้ว ตราสัญลักษณ์ก็น่าจะมาด้วย แต่มีคนหนึ่งที่กูรู้สึกห่วง นั่นก็คือ สังวาลสิริวชิรภักดิ์หายไปไหนนะ ปกติต้องวิ่งนำคนอื่น หรือว่าจะตกกระป๋องนะ ข่าวเงียบเลยนะสังวาล เรื่องของสังวาลนั้น กูน่าจะเคยเล่าไปแล้วนะ กูก็ลืมว่า EP ที่เท่าไหร่ ในบรรดาสามสาวคือ สังวาล ชยุตรา และออนอนง คนที่ขี้เหร่ที่สุดคือสังวาล ขี้เหร่ระดับกลางๆคือออนอนง ส่วนที่น่ารักที่สุดคือชยุตรา จะบอกว่าเบลมีใบหน้าสวยสุดก็อาจพูดได้ คือมีความหวานเย็นๆเหมือนพลับพลึง ส่วนออนอนงของกูหรือนางเอกซีรีส์ของเรา หวานอมเปรี้ยวแก่นซ่าแบบดอกแก้วที่หอมรุนแรง คนที่ดูลึกลับและซ่อนความเร่าร้อน ก็คือสังวานที่เคยลงรูปในห้องน้ำโรงแรม จนโดนทางวังจับไปด่าว่าเปิดเผยพิกัดเจ้านาย คนนี้หอมอมหื่นเหมือนดอกกระเทียมเถา หลังโดนด่าก็คงปิดเฟซบุ๊กแล้วก็ไม่เปิดตัวตนอีก นานๆนั่นแหละจะมาแวะหาพี่สาวกินข้าวกับพี่สาว แล้วก็ถ่ายรูปกันแบบแอบแอบซ่อนซ่อนห้ามกันลงรูป อาจเพราะกลัวโดนด่าอีกรอบ ทั้งหลินห้อยและเบลเขาพากันตามเจ้านาย ได้นามสกุลเลิศหรู สังวานหายไปไหนกันนะ คงต้องถามน้องนาวา น้องนาวาคนนี้ ก็แก๊งออนอนงนี่ล่ะ แต่กูยังไม่เปิดตัวหรอก รอน้องนาวาได้ดิบได้ดีซะก่อน ค่อยมาเล่า คนนี้ก็น่ารักนะพสกนิกร เอาไปก่อนนะ หญิงเบลหายเป็นทอมหรือยังนั้น inbox ไปถามครูแป้งเองนะจ๊ะ ไปจริงๆล่ะ สวัสดี